สุขศึกษา
การร้องทุกข์สำหรับผู้บริโภค ผู้บริโภคควรรักษาสิทธิและหน้าที่ของตนเอง เมื่อได้รับความไม่เป็นธรรม ควรร้องเรียนดังนี้ ร้องเรียนทางโทรศัพท์ที่สายด่วนผู้บริโภค หมายเลข 1166 ร้องเรียนโดยเขียนหรือพิมพ์จดหมายที่สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค หรือ สคบ.โดยมีที่ตั้งดังนี้ค่ะ ร้องเรียนด้วยตนเองที่สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค สำนักนายกรัฐมนตรี สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา หรือสำนักงานสาธารณสุขทุกจังหวัด ร้องเรียนผ่านอินเทอร์เน็ต หรือระบบออนไลน์ที่ www.ocpb.go.th ซึ่งจะมีขั้นตอนดังนี้ค่ะ 1. ขั้นตอนกรอกข้อมูลผู้ถูกร้องทุกข์ 2. ขั้นตอนกรอกข้อมูลเข้าสู่ระบบ 3. ขั้นตอนการตรวจสอบสถานะเรื่องร้องทุกข์